ครับผมวันนี้เรายังไม่เลิกนะครับผมสวัสดีครับ เรายังไม่เลิกนะครับวันนี้ อันนี้อยู่ในไซต์งานนะครับผม หน้างาน หน้างานครับคนงานยังไม่เลิกครับผม มานั่งเล่น ขี้เกียจกลับห้องฮะ นั่งรอ2 ทุ่มค่อยกลับ เราก็รอช่างไฟนะช่างไฟติดไฟให้คนงานอยู่นะครับเขา เร่งเข้าแบบเทวันที่23นะครับผม นี่ช่างใจครับช่างใจ ช่างใจครับ ช่างเหล็ก ช่างเหล็กสายร้อนนะ <laughs> ครับผม ก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับผม คลิปไปทั่วที่ทั่วแดนนะครับผม เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าผม บาย